สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักกันเย็นๆอีกแล้วนะคะ มาเลยค่ำๆอีกแล้ว มาเปิดตู้เพราะว่ากลางวันมันเปิดไม่ได้นะมันร้อนเนาะ มาปล่อยไม้อีกแล้วนะคะ ขออนุญาตปล่อยไม้นะคะ กำลังหาอยู่ว่าจะปล่อยอะไรดีไม้มันเยอะ เอาปล่อยแบบถูกๆเนาะ เอาปล่อยแบบถูกๆกันไปเลยแล้วกันนะ เอาต้นไหนดีกำลังหาอยู่ เอาแบบไหนดี อัสดงก็กำลังงามนะ งามวันงามคืนเลย ยังให้ราคาเหมือนเดิมนะคะ100น่าจะไปเปลี่ยนไซส์ น่าจะไปเปลี่ยนไซส์กระถางรุ่น6 นิ้ว8 นิ้วได้เลยนะ บอนใบกลมนะคะ ใบกลม อันนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ ไม่ได้ทำสี เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาอะไรดีเอ่ยไม้มันเยอะ ปล่อยหนุมานไหมอ่ะ เนี่ย ไซส์ตั้งแม่เลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่เลยหนุมานอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พูดถึงตระกูลหนุมานนี่ดูไม่ออกจริงๆนะ เราดูไม่ออกนะว่ามันหนุมานอะไรมั่งหนุมานอมพระพาอะไรไม่รู้อ่ะ พวกออกศึกอะไรเนี่ยมันเยอะจริงๆ อันนี้นะคะไซส์ตั้งแม่เลยให้100 บาทนะคะ สนใจทักมานะคะ ใครยังไม่มีนะหนุมานต้นแรกเลยใครจะเปิดบิลให้แม่ค้าเนาะ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเนี่ย องคุลิมานกัดสีมาแล้วอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้ให้80 บาทนะคะ ไม้แข็งแรงนะคะ กัดสีมาแล้วองคุลิมาน ถ้าไซส์เล็กก็มีนะคะ50 บาท สนใจนะ อยากได้ไซส์เล็กก็มีอู้อู้อู้ อู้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  แล้วก็มี ศิลาหุ้มทองต้นละ100 บาทนะคะแม่ค้าเด็ดใบทิ้งนะ เด็ดใบเขาออก นี่องคุลิมาน50 บาท เนี่ย50 บาทนะคะค่าส่งมาเหมา50 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้ก็80 บาทนะคะ องคุลิมาน โอ้อยากผ่าจังเลยณเมืองนนท์ณนนท์ณนนท์ อยากผ่าแล้ว อันนี้จะจอม ลูกราชาวดี จอมเขา ผ่าแล้วลูกคลอด ขายแล้ว ขายจะหมดแล้ว ขายไปขายมาจะหมดแล้ว ยังไม่ได้เอาออกมาโชว์เลยหมดหลังไม้แล้ว ขายไม้เก่าๆอยู่เนี่ย ขายอะไรดีอะ ลูกไม้ไหมฟอร์มกอ ผสมอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ไม้รุ่นนี้เยอะแต่สวยเนี่ยโตมาสวยรุ่นนี้ แสนรักเนี่ย80 บาทนะคะ แสนรัก มีหลายต้นนะคะ แสนรัก อีกต้นหนึ่งก็80 บาทเช่นกัน อยากเปลี่ยนกระถางแล้วอ่ะนะหลอดใหม่กำลังมาด้วยรากเขาก็โอเคนะคะ มีหลายต้นอยู่ ส่วนอันนี้อะไรเอ่ยตระกูลเพชร ตระกูลเพชรนี่ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะ พวกเพชรลาหู เพชรลาหู อะไรนะ สิริ ศิลาเพชรเพชรมณฑล อันนี้ก็80 บาทคู่ละ150นะคะแสนรัก แสนรัก ปลาบูทอง60 บาทนะคะปลาบูทอง ตัวนี้ปลาบูทองนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วไม้เก่านะคะ อันนี้เพชรมณฑล คู่ละ150 บาทนะคะเพชรมณฑล คู่ละ150 บาทนะคะ ขายเป็นจะเอาอันไหนก็ได้ใส่กันก็ได้ราคา80-70เนี่ย นะคะ อันนี้ตะวันชิงภพใส่ได้เหมือนกันนะคะ อัสดงนี่ก็ใส่ได้นะคะอัสดงถ้าไม้3 นิ้วกระถาง3 นิ้วไหมคะปล่อยได้ นะคะอันนี้อะไรนะ อันนี้ก็เพชรมณฑลเนี่ยเยอะเยอะเพชรมณฑลนี่ออกมาเยอะล็อตนี้ออกมาหลายตัว ตัวนี้วันศุกร์ วันศุกร์ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่แต่รากเดินดีแล้ว นะคะวันศุกร์เริ่มออกมาแล้วทยอยออกมาแล้ววันศุกร์ อันนี้อับสรสวรรค์ ดูดิ แม่เขาป้ายสวยนะ แต่ลูกเขาออกมาป้ายมั่งไม่ป้ายบ้าง นะมันไม่ได้ทุกต้นนะ ปล่อยไก่สมพงนะคะนี่ไก่สมพงต้นนี้นะคะให้80 บาทนะคะอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ ถาง4 นิ้ว80 บาทโอ้เดี๋ยวพามาดูแม่เขานะคะเปิดตู้ดูแม่กันเลย นี่เนาะ นี่แม่เขา มันไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่เนาะ สะดือเขาตรงหูนี่จะเขียวๆนะ ไก่สมพงเขาก็จะมีหลายหน้านะคะ นี่ประมาณนี้นะสีก็จะออกสีแดงน้ำตาลแดงนะ ถ้าได้แดดดีๆเดี๋ยวต้องเอาไปไว้นอกตู้แล้วให้กัดสีละจะได้เอาไว้เป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันสวยแค่ไหนถ้าเกิด แสงเขาพอเขาจะสวยมากเดี๋ยวไปเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้ นะคะ ลูกเขา80 บาทนะคะ ทยอยเริ่มทยอยออกมาบ้างแล้ว นะอันนี้อะไรเอ่ยนครคีรีมาศ เป็นบอนเก่านะใช่ไหม นครคีรีมาศ มันคล้ายๆกับพระมหาชนกก็เลย ไม่ค่อยแน่ใจต้องดูป้ายเขานครคีรีมาศนะคะ ต้นนี้ให้80 บาทนะคะเป็นบอนเก่า นครคีรีมาศโตมาก็สวย นะ เก็บใบทิ้งด้วยอันนี้อะไรนะสวยดีจังเลยไม่มีป้าย เดี๋ยวไปไล่ดูไม้อีกเป็นไม้จอมเอ้ยใช่ใช่นี่ไงป้ายเขา ล่ำซ้ำ ล่ำซ้ำนี่ยังไม่ออกนะ ล่ำซ้ำนี่ยังไม่ออกลูกเขายังไม่ออกเนาะ โตช้า ผ่ามันก็ไม่ได้ทุกชิ้นด้วยแหละล่ำซ้ำ ล่ำซ้ำรอนะคะล่ำซ้ำมี พรพระล่วงก็มีนะพรพระล่วง มี มาปล่อยลูกไม้นะคะ ปล่อยต้นนี้นะคะปล่อยกระถางนี้ ถ้าเป็นฟอร์มกอนะคะใส่ไป2ต้นเนาะ ประมาณนี้นะคะต้นนี้ให้50 บาทนะคะเป็นฟอร์มกออันนี้รุ่นพี่เขานะคะรุ่นพี่เขา ก็ทำเป็นฟอร์มกอก็สวย นะเป็นรุ่นๆไปสวยดี นะมี2กระถางนะคะใส่เป็นฟอร์มกอเหมือนกันให้กระถางละ50 บาท ใส่ไป2ต้นนะคะนี่ กัดสีมาเดี๋ยวกัดสีแม่เขาก็สวย นะออกเป็นเม็ดๆประมาณนี้ นี่เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้ที่สวน นะคะ กระถางละ50 บาทมี2กระถางนะคะก็เพชรพญามังกรกัดสีมาแล้วอยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะเพชรพญามังกรเคยให้ดูหน้าเขาแล้วแหละ สวยเดี๋ยวพาไปดูแม่เขา ไม่ใช่แม่หรอกรุ่นพี่อันนี้ให้80 บาทนะคะเพชรพญามังกร กัดสีมาแล้วกัดสีออกมาแบบเหมือนลายทหารเนาะอันนี้เลี้ยงนอกตู้นะคะ โดนหอยกินนี่ เขาจะโดนหอยกินหลอดใหม่มาแล้วแข็งแรงไม้เลี้ยงนอกตู้จะแข็งแรง อันนี้ได้แดดครึ่งวันเช้านะ นี่ได้แดดครึ่งวันเช้า นะคะให้80 บาทนี่แหละกัดสีมาแล้วนะคะ แล้วก็สุดปรารถนาต้นนี้นะคะสุดปรารถนาต้นนี้ ดูรากเขา น่าจะหัวโตแล้วแหละไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเลยอ่ะหัวใหญ่มากแล้วดูละน่าจะหัวใหญ่ ดูแล้วนะคะโตมาก็จะเป็นต้นนี้นะ นี่ผ่ามาจากต้นนี้นะคะสีเขาจะ สวยนะแก่มานะนี่ออกหน้าประมาณนี้นะคะ เนี่ยตอนโตนะเห็นไหมไม้ตอนเล็กๆมันไม่ค่อยสวยเห็นไหม นี่ประมาณนี้คราวนี้เขาเอ็นหาแดดแต่ว่า มันจะอยู่ฝั่งนี้เวลาเราตั้งแดดเราไม่ได้ไปหมุนเขาแต่นี่เลี้ยงนอกตู้นะคะไม้แข็งแรงต้นนี้ให้100 บาทนะคะ สนใจทักมาโตมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหน้าเขาออกมาออกชมพูอมม่วงม่วง สวยค่ะสวยมีแบ่งต้นเดียวนะคะ ที่เหลือเป็นไซส์ใหญ่หมดละมีเหมือนกันแต่เป็นไซส์ใหญ่หมดแล้วมัน ใบเขายุบอ่ะใบเขายุบหมดเห็นไหมแล้วเขาก็จะขึ้นหน่อขึ้นเขี้ยว ขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆนะ อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่เขาแต่อยู่ในกระถาง6 นิ้ว นี่หน่อกำลังขึ้นมาละโตมาเขาก็จะประมาณนี้นะคะนี่ประมาณนี้นี่นะ นี่จะกัดสีเริ่มมาละเริ่มกัดสีมาละนี้ยังไม่กัดสีเท่าไหร่เห็นไหมคะแต่กัดสีสวยนะต้นนี้มันไม้แล้วแต่สวนนะสวนของเราเพราะว่ามันสวยอยู่อมชมพูอมม่วงๆแต่บางสวนก็ออกสีแดงๆนะนี่ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ สีจริงเข้มกว่านิดนึง สีจริงเนาะนี่ถ่ายค่ำด้วยให้กระถางละ100 บาทนะคะนี่แบ่งต้นนี้นะคะต้นเดียว แต่พวกนี้เป็นไม้ จะเอาไว้รอผ่าหัวเพราะว่ามันไม้ลงหัวแล้วขึ้นเขี้ยวแล้วนะเราจะเอาไว้แยกหน่อขายนะอันนี้ต้องรออีกนิดนึง ยังไม่พร้อมแยกเนาะ เอาไว้แยกหน่อแต่ตัวนี้เป็นไม้ผ่าชิ้นจากต้นนี้แหละนี่ให้100 บาทนะคะสนใจทักมานะคะ แล้วก็ม้ากันทกะนะกัดสีสวยมากเลย ดูรากเขาไม้มีหัวแล้วเหมือนกันพร้อมผ่าได้เลยนะคะอยู่ในกระถางมี2ต้นแต่แม่ค้าเด็ดใบเขาทิ้งนะ สีสวยมากออกส้มและกัดสีสวยแล้วนะคะกระถางละ100 บาทนะคะมี2ต้นนะคะไม้มีหัวแล้วนะคะเนี่ยไปเปลี่ยนกระถางหรือไม่ก็เอาไปผ่า ถ้าใครผ่าเก่งก็ผ่าได้เลยผ่าเสร็จก็เอาจอมเข้าไปปลูกต่อนะคะถ้าไม่ อยากผ่าก็เลี้ยงแล้วก็ให้เขาแตกหน่อขึ้นมาแต่ว่าต้องเปลี่ยนกระถางเนาะกระถางเขาเล็กไปเขาก็หากินไม่ได้แล้วนะคะแม่ค้าไม่เปลี่ยนกระถางเพราะว่าไม้มันมีเยอะฮะ มีเยอะแล้วทีนี้ที่ระวางก็มันก็จะน้อยๆไม่มีที่วางส่วนต้นนี้ก็ ยังไม่กัดสีแต่เป็นฟอร์มกอใส่ไป3ต้นยังไม่กัดสีแต่ตัวนี้กัดสีแล้วเขาแก่แล้วเนาะเนี่ยส่วนตัวนี้เพชรลาหูให้90 บาทนะคะเพชรลาหูไม้ตระกูลเพชรนี่สวย ตระกูลเพชรเนาะเพชรลาหูนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ให้เท่ากันนะคะให้เท่ากัน ไม้มีจำนวนนะคะในกระถาง4 นิ้วค่ะจากต้นนี้มันไม่ได้แสงเนาะแต่ถ้าเลี้ยงได้แสงอันนี้เป็นไม้จอมนะคะมันก็เลยแสงไม่ออกผ่าจากต้นนี้ ถ้าเกิดได้แดดจัดดีสีพอเขาจะออกหลายๆสีเหมือนพวก เพชรพวกตระกูลเพชรลาหูศิลาเพชรอะไรพวกนั้นน่ะ อันนี้เพชรลาตรีอันนี้เพชรลาตรีนะคะเพชรลาตรี นะคะอันนี้เป็นไม้จอมเหมือนกันก็ มีออกมาบ้างแล้วเนาะ อันนี้เพชรในตมของเราเป็นลูกไม้เราตั้งชื่อขึ้นมาเองเนาะ นี่สวยๆมันกัดสีมาแล้วเดี๋ยวมาเก็บใบทิ้งด้วยอันนี้เทพเทวา เทพเทวาพวกนี้อัสดงปานตะวัน เนี่ยปานตะวันนะใบมันจะหูค่อยๆหน่อยสีเข้มๆวันนี้อัสดงกับหยกกำมะหยี่เนาะอยู่ด้วยกัน อันนี้น่าจะเป็นมหาไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ มหาไทยหรือกลาโหมอะไรนี่แหละมันจะเป็นพวกไม้ดำ พวกนี้บางทีเราก็แยกไม่ค่อยออกต้องมาดูป้ายอีกทีนึงนะ อันนี้น่าจะเป็นเพชรมณฑล ถ้าจำไม่ผิดนะต้องดูป้ายอีกทีนึง นี่ศิลาเพชร <laughs> นี่สองต้นนี้มาอยู่ด้วยกันศิลาเพชรเนี่ยตัวนี้จะเป็นศิลาเพชรมีต้นเล็กนะ อันนี้ล่ะ ตระกูลเพชร จำเราก็จำยากถ้าไม่อ่านป้ายชื่อนี้นะงงเลยแหละ ขนาดดูทุกวันยัง จำชื่อผิดอุ้ยนี่สวยเทพเทวา มีต้นเล็กอยู่นะ แต่ว่ามันยังไม่พร้อมปล่อยมันเล็กๆอันนี้ก็ตระกูลใบขาวๆ พวกอะไรนะหยกใช่ไหมโอ้ยเดินย่องเอา อันนี้อุดรเราเอาออกมาจากตู้มันยืด โอ้โหมีตั๊กแตนด้วยอึ๊บ มันยืดก็เลยเดี๋ยวเอามาออกมานอกตู้จะได้ใบมันสั้นเข้ากระชับเข้าเก็บใบด้วย มาเก็บใบทิ้งด้วย อันนี้น่าจะเป็น ไม้แดงเป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ผสมลูกผสม ลูกผสมชินบัญชรกับอะไรไม่รู้ นะ ป้ายมันบอกว่าอย่างนั้น ดูไม่ออก โอ้โห สำเภานาคเราดู <laughs> ใบยุบหมด ต้องไปเปลี่ยนดินให้เขานะแต่ว่ารอใบงอกก่อน น่าสงสารจังเลย ดินไม่มีละดินเสื่อมคุณภาพละมันอยู่ลึกแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะสำเภานาคของเรา สำเภานาคโอเคโอ้โหไม้ นานๆจะได้เข้ามาทีหนึ่งเนาะเข้ามาในดงบอนอันนี้อายเลศ อายเลศนี่ไม่มีไซส์เล็กเลยหมด ว่าจะผ่าแต่ว่า เดี๋ยวตามคิว อันนี้ก็สวยสวย พวกเพชรลาหูอะไรเนี่ยสวยนะ เนี่ย สวยขนาดไม่ค่อยได้แดดนะกะว่าจะเอาสแลนออกอยู่ให้มันมีแต่พลาสติก เพราะว่าถ้าได้แสงพอนี่น่าจะสีจัดนะ มันมีสแลนคุมไงมีสแลนคุมแล้วแสงมันน้อยไป เราว่า เพราะว่าไม้มันสังเกตดูมันจะหันหน้าเห็นไหม มันจะหันหน้าไปหาแดดทุกต้นเลยถ้าเราไม่มาหมุนนะ มันจะเอ็นหาแดดนี่เอียงเอียงเราสังเกตดู นะนี่อันนี้ก็สวย พวกตระกูลเพชรเนี่ย ซับมณีดูใบแก่มา โอ้ยสงสารไม้จังเลย ดาราลายโอ้ยดาราลาย ดาราลายนี้คล้ายๆกับพันดาวเนาะ พอดีผ่าแล้วลูกไซส์เล็กหมดแล้วนะคะ ไซส์เล็กหมดโอ้ย สวยนะสวยสวยไม้สวยสวย สวยเขาเอ็นหาแดดนะเขาได้แสงพอสวยนะอันนี้ขนาดเราถ่ายค่ำๆเนาะตัวนี้สงขลานะ สงขลา ไม่ผ่าแล้วจะรอลูกเพียบเลยนะ เดี๋ยวไว้แบ่งลูก เอาแยกลูกไม้ มันผ่าทีหนึ่งมันเยอะ เอาแบบแยกหน่อดีกว่าโตไวไม้โตเร็วนะคะ อันนี้มาแบ่งไม้นี่เล็กๆน้อยๆใครอยากได้ฟอร์มไซส์ตั้งแม่มั้งอะ ฮะอายเลศน่ะ อายเลศไซส์ตั้งแม่สวยนะ ดู กระถางเบลอเบล่าเลย ดูดิให้กระถางละ500รวมส่งอ่ะสนใจทักมานะคะ ใหญ่เลยนะกระถางละ500 บาทโอ้โห ตั้งแม่ได้แล้วไปผ่าหัวได้เลยนะเนี่ย ถ้าเราจะย้ายจะเปลี่ยนก็ไม่ไหวโอ้หนักวางก่อนนะคะ กระถางละ500รวมส่งนะอายเลศนะคะไซส์ตั้งแม่เลยเนี่ย เอาไปผ่าได้เลยนะสวยใครสนใจทักมามีประมาณ10กระถาง นะคะ ก็อะไรอีก อันนี้ก็หลวงราชเสน่หา ฟอร์มกอเหมือนกัน หลวงราชค่ำแล้ว หลวงราชเสน่หาฟอร์มกอนะคะมีอยู่3พนอ3ต้นเลย นะคะใครสนใจตัวนี้ทักมาเลยให้350 บาท นะคะ นี่รวมส่ง ถ้าเกิดมีต้นหนึ่งแล้วก็หักออกไป50 บาทได้เลยนะคะ โอเคนี่ มาขายใช้ตั้งแม่เลยใครสนใจแบบตั้งแม่ไม่ต้องเลี้ยงต้อยแล้ว อันนี้เพชรจรัสแสงเรา อ๋อไม่ใช่อันนี้ดวงอัมพร ดวงอัมพร มีต้นเล็กแบ่งอยู่นะดวงอัมพรมีเยอะ มันจะคล้ายๆกับเพชรจรัสแสงแต่เพชรจรัสแสงมันจะออกเป็น ดูที่หูมันไม่เหมือนกันแล้วก็ พวกลายพวกกระดูกมันจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าไม้พวกนี้มันใกล้กันมากเลยถ้าไม่ดูดีๆนะเราก็นึกว่าตัวเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ จันฉายมีต้นเล็กแบ่งนะต้นละ100อย่างใหญ่เลยแหละ ไม้มีหัวแล้วตอนนี้ขายแบบไม้ แบ่งไม้ถูกๆให้เลยคือเอาไปนี่ไปผ่าได้เลยนะคะ ไม้ไม่เล็กเนาะไม้ไม่เล็กค่ำแล้ว ก็จะมีสีเทพารักษ์ สีเทพารักษ์ ต้นแม่เขา เราน่าจะเอาไปเปลี่ยนดินแล้วเอาไปอบแล้วไปเปลี่ยนดินมาเพราะมันเสื่อม สีเขาเข้มนะแต่ลูกเขายังไม่เข้ม สีเทพารักษ์เนี่ยต้นนี้ต้นละ100ต้นละ100 บาท สีเทพารักษ์พวกนี้ไม้เริ่มมีหัวหมดแล้ว ลงหัวหมดแล้วอ่ะหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาว ตู้อบก็เหมือนไม่อบ <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยป้ายให้ต้นละ100 บาทนะคะ ไม่แน่ใจคืออะไรแต่มันออกไปป้ายทุกต้นเลย เนี่ยให้ต้นละ100 บาทไม้มีจำนวนเนาะ ออกไปป้ายไม่รู้ชื่อ ยอมรับเลยบอกไม่รู้ชื่อแม่ค้าก็ มาค่ำ มาค่ำมาค่ำนี่อะไรเอ่ย อยากแบ่งลูกไม้อ่ะอันนี้อะไรสวยจัง ตะวันชิงภพเนี่ยอันนี้ให้100 บาทนะคะตะวันชิงภพ เนาะใครสนใจทักมา มันออกมาก็จะประมาณสีน้ำตาลเข้มๆดำๆประมาณนี้อันนี้แต่อันนี้อัสดงนะ มันอยู่ใกล้ๆกันแต่เรายื่นไปไม่ถึง อันนี้ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองไปเปลี่ยนกระถางได้เลยใน150 บาท นะคะ ศิลาหุ้มทองค่ำแล้ว สีมันไม่ให้อำนวยละ สีไม่อำนวยแล้ว โอเคค่ะมีอันนี้ทุ่งนเรศวรก็100 บาท นะคะ100 บาทมืดเนาะมันมืดละ อันนี้ทุ่งนเรศวร โอเคค่ะเอาพักไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้วก็อาศัยว่าเดินเข้ามาเก็บใบไม้ด้วย อันนี้เจริญกรุงโอ้สีมันไม่ได้แล้วแหละโอเคไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวจะมาถ่ายทำตอนเช้าอีกทีนึงแต่วันนี้แยกไม้เพลินลืมเวลา ลืมดูเวลา ลืมดูเวลาเลย ไปทำกระบองเพชรด้วยแหละ ก็เลยเพลินมาดูเวลาอีกทีนึงแถมวันนี้ หวยออก <laughs> ลุ้นหวยกับเขาแต่ไม่ได้เล่นหรอกแต่ลุ้นกับเขา สนุกดีอันนี้ราหูอมจันทร์เดี๋ยว อยากผ่าแล้วเพราะว่าไม้มันจำนวนมันหมดเนาะ ราหูอมจันทร์โอเคค่ะมืดแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปคัดไม้ให้ลูกค้าก่อนนะคะที่จองกันไว้เนาะ ยังไม่ครบทุกคนถ้าล่าช้ายังไงโปรดขออภัยด้วยนะคะ ก็เร่งเต็มที่เหมือนกัน นะคะ ถ้าช้าไม่ถูกใจไม่ทันใจขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ไม่รู้จะยังไง จะว่ายังไง ถ้าเอาเยอะเอฟแม่ค้าเยอะเดี๋ยวแม่ค้าแถมไปให้นะคะ ถือว่าตอบแทนบุญคุณที่อุดหนุนกันตลอดมานะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ